โอ้ บรรยากาศนะครับ กองฟางโบราณเนาะ ทางระหว่างบ้านโนนสายกับบ้านหนองเหล็ก นี่ ตัดไปหากันเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ สวัสดีครับ พบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับ มื้อนี้อยู่เป็นตกบ้านเนาะ เรียกว่าเป็นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับผม บ้านโนนสาย บ้านหนองเหล็กน้อยนะครับผม เป็นทางเชื่อม เป็นทางรองเชื่อมระหว่างสองหมู่บ้าน ฟางเนาะ สีงามๆ ก็เลย โอ้ อยากลงมาเก็บบรรยากาศเนาะ ซ้ำมันบ่ทันดำเนาะครับเนาะ นี่คือบ้านนะครับ หมู่บ้านนี่ พื้นที่ตำบลแข อำเภอโพนพิสัย ศรีสะเกษ ได้ยามแลงนี่ กองฟางนะครับ มาหาเบิ่งสาวเลี้ยงงัวมีบ่สมัยซุมื้อนี้ <laughs> ยุค 90 กางเกงตั้งแต่ เบิ่งดีครับ ตั้งแต่วัยรุ่นครับ ยุค 90 นะ สิเบิ่งให้เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ย มันสิโพดหลาย <laughs> คุณผู้ชม เกงยุค 90 เลยได้นี่ ยังใส่ได้อยู่ ยังภูมิใจในหุ่นเจ้าของอยู่เด้ นี่คือกองฟางบ้านโนนสายเนาะพี่น้อง หมู่ 12 นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ย่างมาทางนี้เนี่ย เล็งไว้โดนแล้วนะครับ ปีกายก็มานะครับ เป็นบรรยากาศ เพิ่นใส่แฮงขึ้นเองนะครับนี่ แล้วก็ยามแลงๆ พี่น้องก็เลี้ยงงัวนะครับ นี่กองฟาง กองฟางเก่านะครับ แถวนี้ยังมีพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายอยู่เด้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศวิวทิวทัศน์เนาะ ท้ายบ้านนะครับเนาะ เบิ่งครับนี่กองฟาง โอ้ ครับ บรรยากาศเนาะ บ้านเฮา เอาวิวมาฝากพี่น้องเนาะ เบิ่งเด็กน้อยจูงงัวยังมีอยู่ครับนั่น โอ้ โอ้ ครับนี่ นี่คือบรรยากาศเก่าๆ เลยนี่ โอ้ เพิ่นยังสอนให้ลูกเพิ่นจูงงัวอยู่ครับนี่ เด็กน้อยเลี้ยงงัว โอ้ บ่ค่อยเห็นแล้ว บ่มีเด็กน้อยเลี้ยงงัวเลย มาถ่ายเด็กน้อยเลี้ยงงัว บ่ค่อยเห็นแล้วนี่ นี่คือบรรยากาศเก่าๆ นะครับนี่ โอ้ ครับผม เพิ่นเอางัวกุ้มเนาะ ขนาดงัวใหญ่กว่าคนเด้นี่ สอนได้คักเลย แม่ พี่น้องนะครับ หมู่บ้านเดียวกันล่ะครับนี่ นี่เพิ่นเข้าบ้านแล้วครับนี่ กำลังเข้าบ้านนะครับ สอนลูกสอนหลานให้เลี้ยงงัวเนาะ ควายบ่มีแล้วนะครับ แถวนี้ มีแต่วัวนะครับ อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ ทางเข้าบ้านครับ ทางเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ นี่กกบกครับ ที่เลี้ยวเห็นอยู่ซ้ายมือนี่คือกกบก ครับ นี่คือ โอ้ คึดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ มื้อนี้เลยมารำลึกความหลังนะครับ เห็นบรรยากาศเก่าๆ อาจสิถ่ายดูแน่ล่ะครับ แต่ว่ามันเป็นวิถีชีวิตเนาะ ที่อยู่ในพื้นที่บ้านเฮานะครับ ยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ เลี้ยงงัว ถึงแม้มันสิบ่ค่อยมีราคาเพิ่นว่า แต่ก็ด้วยความที่ว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดเพิ่นว่า ก็เลยต้องเลี้ยงงัวนะครับ บรรยากาศยามแลงเด้นะครับ นี่คือทางทิศตะวันออกเด้ แสงยามแลงมันสาดส่อง เห็นเงาเนาะ นี่ครับ นี่ เงางัวนะครับ พู้น เพิ่นย่างไปเร็วครับ ย่างเร็ว โอ้ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ใส เออ ครับ นี่พี่น้องเพิ่นกำลังเอางัวเข้าคอก ว่าสิมาหาคุยสาวหมู่ 12 เนี่ย บ่มีพอคนตัวนี้ มีแต่ผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่านะครับ เออ สาวสมัยนี้บ่เลี้ยงงัวเพิ่นว่านะครับ นี่เพิ่นเลี้ยงไปแล้ว ปล่อยไปแล้วนะครับ มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลี้ยงงัว นาตาหยัดเด้อครับ นี่นาตาหยัด โอ้ เพิ่นก็ โอ้ หลายโตจนว่า เลี้ยงเป็นฝูงเลยตัวนี้ พี่น้องหมู่ 12 นะครับ โอ้ เพิ่นจูงงัว โอ้ ย่างนี่งัวเลยครับนี่ ต้องมีความแข็งแรงอยู่ครับ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับผม กบก ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ ก็สำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ มันสบายใจเนาะ ถึงแม้เงินทองมันสิบ่หลายดอกครับ แต่ว่าชีวิตนี่ก็อยู่ได้ คืออยู่บ้านเฮาได้ แบบ ก็อยู่ได้หลายชั่วอายุคนเนาะ บ่ได้ไปจ้างไปบายทางอื่นนะครับ พี่น้องนะครับ เถียงหน่อยเพิ่นนะครับ เถียงฮ้างก็ว่าได้ เอาไว้ทำหลบแดดนะครับ นี่ บ่ซ่อมแซมเนาะ เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่เนาะนะครับ หลายเจ้าอยู่ครับนี่ ทั้งหมู่ 12 นี่ กองฟางเพิ่นนะครับ กกกระเดา โอ้ นอนซุ่มแล้วแบบนี้ มื้อนี้บ่ค่อยหนาวแฮงแล้วครับ ศรีสะเกษ นี่ กกกระเดาเนาะ เฮาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับ วิวนะครับ โอ้ มันย่างในทุ่งนามันมีความสุขเลยครับ อยากให้สัมผัสบรรยากาศเนาะ กกกระเดาเบิ่ง ต้นกระเดากำลังป่งเลยครับ ดอกหลายเลย แจ่วลาบเนาะ นี่โพนสมพอพุ้น มีกองเฟืองอีกนะครับ นี่กกกระเดานะครับ นู่นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ งัว คือหม่องนี้ก็ได้ความเป็นธรรมชาติ คือทางบ่ได้ลาดยางนะครับ แล้วก็เป็นทางดินอยู่นะครับ เป็นว่าเป็นทางระหว่างหมู่บ้านเนาะ นี่อีกเจ้าหนึ่งเนาะ นี่กำลังไล่เข้าคอกนะครับผม ได้เวลา พู้นฝูงยังฝูงหนึ่ง มีแต่วัวเลยนะครับ บ่มีควายแล้วครับ เห็นบ่ บ่มีควายพอเจ้าเลยอยู่ติ มีแต่วัว อ๋อ บ้านทุ่งเฮาครับ ยามแลงๆ นะครับ ส่งบรรยากาศเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สดใสนะครับ ไร้ฝุ่นไร้มลภาวะเนาะ บ้านเฮานะครับผม เงียบๆ เรียบๆ นะครับ นี่ต้นสะเดาเพิ่น คู่กับกองฟางเนาะ เป็นที่เรียกว่าเป็นที่ทำมาหากินล่ะ ในทุ่งนาเนาะนะครับ ก็เห็นแล้วมันก็ผ่อนคลายนะครับ มันไม่ได้ยินเสียงรถด้วย ตรงนี้มันใกล้บ้านเนาะนะครับ บ่ได้ยินเสียงรถเสียงหยัง ได้ยินแต่เสียงนกนะครับ การใช้ชีวิตของพี่น้องที่เลี้ยงงัวเนาะ ในหมู่บ้านนี้นะครับผม กับบรรยากาศมื้อนี้นะครับเนาะ เอามาฝากอีกหนึ่งบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ แสงมันไปทางพุ้นนะครับ นี่คือทิศตะวันออกของหมู่บ้านเนาะ นี่แต่กี้แต่ป่าไผ่ได้สมัยโบราณเนาะนี่ ทางบ่ดีขนาดนี้เด้อครับ นี่เพิ่นเฮ็ดมาให้ผ่านได้ก็คือเฮ็ดดีหลายนี่ครับ นี่ตอนนี้ ถึงแม้จะเป็นทางดินอยู่ แต่ว่ามันมีความสะดวกสบายที่เชื่อมหากันได้ แต่กี้เป็นทางน้อยๆ นะครับ บ่ได้ดีขนาดนี้ ยี่นี่รถใหญ่ก็ผ่านได้นะครับผม นี่คือบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ กับต้นสะเดานะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะยามแลงๆ นะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งความคลาสสิกของบ้านเฮานะครับ บ่มีมลพิษอิหยังนะครับ อากาศดีโปร่งๆ นะครับผม เวลาแต่กี้ผมเป็นเด็กน้อยหรือวัยรุ่นอยู่บ้านนี่ปั่นจักรยานออกมาเล่นเด้ มาหานั่งคุยกันเล่นอยู่ในทุ่งนานะครับ ยามแลงๆ แบบนี้ละ เอาควายเข้าคอกแล้วนะครับ แต่นี่ก็บ่มีควายแล้ว มีแต่วัวนะครับผม มาเบิ่งทางบัดนี้ครับ ทางที่สัญจรนะครับ นี่เส้นทางไปเบิ่งหนังกลางแปลงผมนะครับ นี่ย่างขวมกันแท้นะครับ ไปส่งผู้สาวสมัยแต่ก่อนเนี่ย บ้านโนนหนองหว้านะครับผม <laughs> บ้านโนนทรายไปบ้านโนนหนองหว้านะครับผม ส่งกันก็ย่างไปคุยกันไปซื่อ บ่เป็นหยัง เป็นหมู่เป็นพวกกัน บ่ได้อิหยังนะครับผม บ่ได้คิดอิหยัง แค่เป็นหมู่กันเนาะ นี่คือเส้นทางหนังกลางแปลงเลยก็ว่าได้เนาะ มันมีความทรงจำของยุค 90 นะครับผม เบิ่งเส้นทางนะครับ ตัดย่างไปเลยครับนี่ ท่วมฮ่องไปนี่ล่ะ ทางก็บ่ได้ดีขนาดนี้เด้นะครับผม นี่คือถือว่าทางดีอยู่นะครับผม พี่น้องกำลังไล่งัวมาอีกเจ้าหนึ่ง หลายเจ้าได้อยู่นี่ ถือว่าเลี้ยงงัวกันหลายอยู่นะครับ ในอีกหมู่หนึ่งของหมู่ 12 นี่เนาะนะครับ เป็นหมู่บ้านผมเองนี่นะ ตำบลแขม อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากยามแลงๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ รุ่นนี้ย่างชิวแฮงครับนี่ บางคนก็ฟ้าว บางคนก็บ่ฟ้าว สบายแฮง มีเท่านี้บ่ สามโตนี่บ่ โอ้ ขบวนสุดท้ายแล้ว ปิดท้ายซุมื้อบ่ นี่ครับ นี่คือขบวนสุดท้ายเพิ่นว่านะครับ คุณนาเพิ่นว่า โอ้ ชิวๆ แฮง <laughs> ไปแบบชิวๆ ดีครับนี่ ฝูงนี่ โอ้